ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามโค้งสุดท้ายของแม่ไพนะคะโค้งสุดท้ายของแม่ไพผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้สามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะมื้อนี้มาตามแม่ไพโค้งสุดท้าย
จ้า
มื้อนั่นมาแล้วนะแป้งเนาะแม่บ่อยู่
มื้อไหนมาอีกครับ
หลังเลขออกไปแล้วบาดนี้ก็ได้
<laughs> มันเลขไกลออกแล้วมากมากกับมากงวดใหม่
อันมาเอาปากคาบกระดาษอันเขียนให้อยู่เด้
จ้า
เดี๋ยวเสียมาให้เบิ่ง
จ้า ไปไปเอามาเบิ่ง
เอาเอาเอาปากดุดดุดจังซี่ละดุดออกสองอัน
อืมมาตัวนี้มันบ่แม่
แม่นเอาเฮ็ดให้แม่เบิ่งกันหน่อยล่ะว่าซั่นดอกกันสิให้แม่ได้มีโชคอีหลีล่ะ
นะคะมือมือนั้นมือนั้นนนทิยามา หมาตัวนี้มันคือคนนนทิยาว่าคือคน ก็เลยให้เพิ่นเอาเลขให้หมาคาบ เพิ่นบอกว่าหมาคาบอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิมาให้เบิ่งว่าคาบตัวใดนะคะ
เขี่ยออกได้สองใบ
มีทั้งความฝันมีทั้งเลขมา
อ๋อเพิ่นเคลียร์สองใบติจ้ะ
สองใบมันออกจังซี่นะเขี่ยออกมาแล้วมันก็กิ่งมาจังซี่นะ
อืมเพิ่น เพิ่นให้โชคสองตัวเนาะ
มันกิ่งมาอยู่จังซี่ล่ะนี่
อืม จ้าจาก
มัน
จับขึ้น
เอาออก
ออกมา
มาดูแม่
จากจานมันบ่แม่
เนี่ย มันเอาออกจากเอาออกจากจานเอาปากดุดมาเสียดุดมาเสียเอา
อื มอืมอืมอืม
บ่เอามือบ่เอาตีน
อ่ะ
แม่
เด้
หยิบมาดูตัวใด
ไพ
เอาไว้มันตัวใดนี่
แม่ไพ
หกหกแปด
นั่น
อันตรงกับเลขอันอิหยังก็ปูขาวทำไมจ้ะหกแปดมื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างติแม่
อิหยัง เฮ้ยบ่ไปถ้าไปกับไปได้อยู่นั่นแหละ
อืม
เมื่อยแดด
มื้อนี้บ่แม่ไพบ่ได้ไปรับจ้างเด้อพี่น้อง
อันนี้กระทั่งผู้นี้ก็บ่ให้ไป คันเจ้าอยากไปให้ข้อยตายซะก่อนพะนะ
อืม
อืม
ถ้าเที่ยข้อยน้อยใจถ้าเที่ยข้อยตกเตียงตกหยังเจ้าเห็นบ่พะนะ
น้อยใจลูกเมียสิไม่ ไปรับจ้างกันเบิดที่แม่เพิ่นอยู่บ้าน ผู้เดียว
อืม
ยามเว้นก็บ่มีผู้เบิ่งเพิ่นว่า
อืม
ลูกชายก็ไปเฮ็ดไฟ
ลูกชายก็เข้าไปจั่งซั้นเนาะแต่ว่าเขาสิมาเจ็บปวดฉี่ก็มีผู้เอาออกเข้าห้องน้ำเพิ่นว่าจั่งซี้
มาค่ะมาเป็นตัวใดครับแม่
หกแปดไหมจ๊ะ
หกแปดแปดหก
อืมจับขึ้นมาหกก่อนหกแปด
อืมเป็นเลขหกแปดหกแปดก็มันก็อีกประโยคนึงก็คือเก้าแปดเนาะ
แม่นตายเด้อพี่น้อง
มันเอาปากมันดุดดุดดุดมา
อืม
มันบ่
อืม
นี่คือเลขหก
ใส่ ตีนเด้
นี่คือเลขหกเลขแรกคือเลขหกนะคะ ตัวที่สองคือเลขแปดเลขออกยากพี่น้องเอ้ยหกแปดนะ
หกแปดออกยากมันสิออกเก้าแปด
อืม
เด้
อันนั้นนะ
เลขเลขออกยากเขา
กันเก้าแปด
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อเพิ่นว่า
มา
จ้ะ
มันบ่แม่นสิ
เอาเอาใส่จานมันบ่แม่
จ้า
เขียนเลขอ่าพันพันแล้วเอาใส่จาน
จ้า
เพิ่นเอาไอ้ปากเพิ่นรุดออกหรือเพิ่นเอาขาอันขาหน้าเกี่ยอ๋อ
ปากดุดดุดเอาข้างดุดออกจั่งซี้
อืม
อื เฮ็ดแต่มื้อใดแม่
เฮ็ดมันก้อนนี่ล่ะ
อืมเบื้องหน้าเพิ่นคือเด็กน้อยแม่นนทิยาว่าบ่คือหมาเด้คนคือเด็กน้อย
มันมันโหใส่
หาฮู้เป็นตารู้จักความ
อยากเขาก็แอวกินแอวคนเฮากินเขาก็แอวกิน
ตาเช้าแลงพาออกไปเล่นข้างนอกอยู่บ่
พาไปอยู่
อืม นี่เลขหมา แล้วเลขความฝันเด้แม่ฝันบ่แม่โค้งสุดท้าย
ของแม่นั่นของแม่ไปแปดแปดอยู่เด้
ฟันจะฟันจังได
สี่สี่แปดแปดสามตัว ฝัน
สี่แปดแปด
แม่น
ฟันจังไดจ้ะ
เห็นแปดแปดเด้ พอเห็นเลขแปด
ฝันจังไดแม่คือเลขเป็นตัวสี่แปดแปด
อัน อันฝันว่าคนมา
คนมา
มาแล้วเอาเอาใบอันนี้ยังมาให้กันเลยว่ามาเบิ่งจังซี่ อันที่เอาบ่เลขตัวนี้ว่าซั่นว่า แต่ว่ามันผู้ใดก็แต่ว่ามันมันผู้เฒ่าอยู่เด้
ผู้เฒ่าเลขมาให้
เอาผู้เฒ่าผู้ชายเอาเอามาให้บินหน่อย เอาเบิ่งกันนะว่าซั่นมักบ่จังซี่ว่าซั่นนะอุ้ยอันใดก็มักบ่ละมาสิเอาไว้ว่าซั่นว่า บัดนี้แล้วเอามาให้ มีเลขสี่เลขแปดแปด
เพิ่นใส่กระดาษมาบ่แม่
ใส่ใส่กระดาษมาใส่สมุดพับมาไว้อย่างดีพุ่นเด้
แม่เปิดเบิ่งเป็นเลขสี่แปดแปด
เลยเปิดเบิ่งสี่แปดแปด
เป็นโตสีแดงหรือสีใด
บ่บ่แดง
ผู้เฒ่าเอามาให้
มันเป็นมันเป็นคือยังเขาเขียนเอาจังซี่ล่ะเป็นสีน้ำเงินจังซี่ล่ะ
อืมสี่แปดแปด
ผู้เฒ่าผู้ชายเด้
จำได้คักมันบ่
โอ้ยซื้อง่ายกระดอ
มันว่ามันจำคักว่าแปดแปดนะ
บ่หลักร้อยมันเป็นสี่แมันบ่แม่
หลักร้อยเป็นสี่
สี่แปดแปดเลยแม่ไพ่เคยฝันแบบนี้บ่
แม่น เอางวดก้อนงวดก้อนฝันเห็นแต่ สามตัวคือกันแต่ว่าตัวหนึ่งมันลืบไหม
จ้า
ก็เลยหมอรวยไปถืออยู่เด้หมอรวยถือ
มันหลืบคือมันลบเด้อพี่น้องอืม
อืมสี่แปดแปดผู้เฒ่าเอาให้ฝันแต่มื้อใดนี่
แม่น อันนี้ฝันหลายมือเติบละ
เป็นแต่ว่าเป็นผู้เฒ่ามันบ่จะเอามา
ยังจำไว้จำจำได้
ผู้เฒ่าเอามา
ให้นะ
ผู้เฒ่าผู้ชายเด้นั่ง
ให้
อืม
อืม เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่
บัว
ผู้เฒ่าคนนี้บ่เคยฝันเห็น
เขาบ่เคยเห็นหน้าเลยล่ะ
เพิ่นบ่แม่นคนบ้านเฮา
บัวจักมาแต่ใส่แห่งถือมา
แสดงว่า
นั่งจะได้บ่เลข
ภูมิเนาะภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
จะได้บ่เลขว่าซั่นว่า
บ่แม่นภูมิก็สิเป็นเทวดาแล้วเพิ่นมาช่วย
โอ้ย จังว่ามันผู้เฒ่า มาจังไดน้อซั่น
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะอาจจะเป็นสามตัวแตกก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันพับมาอย่างดี
อืม
ที่แรกเห็นแปด เห็นแปดอ่ะเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งก็คักแปดอีก มันสี่อีกนะ
อืม
อืม
มีสี่
เป็นสี่แปดแปด
จังว่ามันจะมันจังไดกันเด้
ว่าคันตัดเดี๋ยวเด้อแม่นะคันตัดมันสิเป็นสี่แปด
รับง่ายๆรับสองคู่หนึ่งจ้ะ
กับแปดแปดนะ
อืมอืมก็แปดแปด
มันชัดหมดทุกตัวเลยบ่แม่
ถัด ถัดอยู่มันมันถึงบ่แดงเด้
อืม ม้าม้าม้าคาบเลขเนี่ยเป็นหกแปดแต่ว่านนทิยากันเก้าแปดแต่ว่าเลขแม่ไพ่ฝันแม่ไพ่ฝันว่าผู้เฒ่าเอามาให้น่ะเป็นสี่แปดแปดนะคะตัดให้สี่แปดกับแปดแปด
จ้า
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
จ้า
มีเลขหางเดียวบ่มีสองตัวบ่แม่
บ่จ้า
ให้สามตัวหางเดียว ถ้าเกิด เอฟ ซี ซื้อนี่ต้องหมุนเด้อค่ะ เลขเบิ้ลนี่จะหมุนได้สี่แปดแปดหรือแปดแปดสี่หรือแปดสี่แปดนะค
อืม
เลขสามก
อืม
ะ
ลับพี่น้องเอ้ยซื้อง่าย
อืม เออแม่เจ้ถือเด้อผู้ใจบุญใจ กุศลก็ได้เกิดมาเป็นคนบุญคน
คันเพิ่นมีดวงมันซื้อเลขสามตัวมันสิถือหกตัว
ๆอืม
เกิดมาเป็นคนบุญคน กุศลใดบุญกุศลหลายๆ ให้ถือหลายๆมาจุนเจียผู้ขาเนี่ย
เคยฝัน บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่
บ่
อืม บ่
จักมาแต่ไสแล้วผู้เฒ่านั่นก็ได้
เพิ่นนุ่งผ้าสีขาวหรือสีใด
นุ่งผ้าธรรมดาเฮา
อืม สิคือแม่ทองดีแน่เนาะ
นุ่งสุดทำงานเฮานี่ล่ะ
ผู้มันเอามาให้เนาะคนโบราณคนโบราณเอา
อืมพูดมามาให้
อืมอืม
มาให้แม่ทองดีถือดูอยู่ได้แต่ก่อนหนูบ่ถ่ายคลิปเพิ่นก็ถือ
แต่ว่ามันยังบ่ตัวแดงคือหมวดก้อนหมวดก้อนบอกหมารวยน่ะแดงจึงคืง
แม่ทองดีฝันบ่แดงก็ออกเนาะแปงเนาะ
แม่นมันมันบ่จำเป็นดอกจ้ะ
แม่นแต่
โตบ่แดงก็ออก
เลขบ่แดงก็ออกได้
งวดศูนย์ห้าน่ะ
อืม
เอามาให้
ผู้เงินมาให้ก็อายุมันคนยืน
อืมสาธุเลยเถอะ
ศูนย์ห้า มาให้ศูนย์ห้าก็โตบ่แดงเด้มัน
ให้ถือเลขนี่
ให้ถือเลขนำ
ก็ออกห้าศูนย์
ถือเลขสามตัวหรือหกตัววันที่สิบหก
มันออกหาศูนย์ก็จังว่าอันนั้นก็ถือก็
ให้จังอยู่ดีสำ
มีนาคมนี่จ้ะ
อืม
บาย
อืม
เพิ่นก็ให้ ตัวบ่แดงก็ออก
เอาต้มมันก็ต้ม
ผู้ลางคนฝันตัวแดงจึ่งครึ่งก็บ่ออกก็มีเด้อเนาะ
บ่ออกแมน
อืม
มันบ่แม่นว่า
บางคนฝันตัว
บาง
ทุกคน
แดงจึง
บาง
เสมอ
คืงก็บ่
เที่ยมันมา
ไป
ออก
ท่อมคักอีหลีเด้บางเที่ยมาท่อมแม่คักอีหลีเด้
อืม
จ้า
คนเขาเรียกคนดวงดี
คันคันคืออันคือเดือนก่อนนั่นถือเดือนงวดนั่น
ซื้อหยังก็ถือ
อื
คันแม่นแม่มีเงินเตโอ้
ม
ยคนจนเอาว่าเอายายมันเป็นหยังจังถือแต่เลขแต่อิหยังก็บ่ไปจักเที่ย
ดวงมันมาเนาะ
ปะนะ
ซื้อหยังก็ถือเห็นเลขหยังก็ซื้อเป็น
บัดเดือนถิ่มซื่อๆ
คน
เลข
ก็ถือ
สีคนสี
คนซื้อ
ถือเรียนงวดจนว่าแต่ว่าแห่งอันถือเทื่อละยี่สิบบาทเท่านั้น
สรุป เลขอยู่ในนี้มันมีเลขแม่ไพ่ฝันกับเลขหมาเขียนใส่กระดาษใส่กระดาษพันพันใส่จานให้หมาเพิ่น
จ้า จ้า
นะคะ เพิ่นสกิดออกมามีสองมีหกแปดนะคะนนทิยากันให้เก้าแปดนะคะเลขหมาแต่ว่าเลขแม่แม่ไพ่ฝันว่าผู้เฒ่าเขียนเอามาให้ใส่กระดาษเอามาให้นี่คือสี่แปดแปดนะคะ ถ้าหมุนสามกลับให้พี่น้อง เอฟ ซี หมุนเอาเองนะคะอาจจะเป็นสี่แปดแปด แปดแปดสี่หรือแปดสี่แปด
สาธุ
แต่ว่าเลขสองตัวตัดให้แล้วคือสี่แปดกับแปดแปดนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ให้ผู้ใจบุญนั่น ให้ผู้ใจบุญนั่นถือหลายๆเด้ อให้
นะคะ
จุนเกียคนจนนะ
นะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีโชคหมานกับ
ผู้ใจบุญใจกุศลใจงามก็ได้
แม่ไพ่นะคะเพิ่นก็เลี้ยงดูพ่อสมานเนี่ยแหละค่ะอยู่กับคนป่วยดูแลคนป่วยบ่ค่อยมีรายได้หยังดอกค่ะ
ดูแลคนป่วย
คันไปรับจ้างก็ไปได้แค่ครึ่งมื้อไปเต็มมื้อก็บ่มีคนหาข้าว
เครื่องมือเต็มมือก็บ่มีผู้เบิ่ง จานเป็นแนวอื่นอีกละ สิมานั่งขอหมอขอหมอผู้เดียวมีผู้เบิ่งกัน
อืม
ยากเป็นบ่แปลง
แม่นจ้ะ
นี่ล่ะ
นี่แหละเขาเรียกลำบากทั้งคนป่วยลำบากทั้งคนเฝ้าค่ะวะ
ไปก็คือ ลำบาก นั่นล่ะ
ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบอยู่บ่แม่
พี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ซื้อแล้ว
เพิ่นมาบอกเพิ่นเขียนเลขให้เพิ่นมาให้ตั้งแต่มื้อใดนี่
แม่น ได้สี่ห้ามื้อแล้วล่ะเออวางสองสามมื้อนี่ล่ะบ่ทันโดนปานใดสองสามมื้อ
อ๋อ สิบ่แม่นวันโกนติแม่
แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่นบ่จ้ะ
แม่น
อืมสิแม่นวันโกนเนาะ ภูมิหมดแล้วเพิ่นมาวันโกนวันพระ ภูมิกับเทวดา
มามาหวดรุ่น ซื้อไข่ดิบมาฝากกันนะ
ใครเดียว
ซื้อยังเกาะ
ซื้อหยังก่อ
ไข่ดิบ
ไข่ดิบ
เออไม่ทอดสินะ
ไข่ไก่
โอ้เพิ่นอยากทอด
โอ
อืม มัน้บ่ยาก
ย
อ่าพอสมานเพิ่นจะกินไข่พี่น้องไข่
เออ
หน้าบ้านนี่เด้
ดิบเนาะ
เอาเอาเอาแล้วติเนี่ย
ร้านร้านเย็ด ร้านเย็ดตุ่มบ่มีไข่ไก่
จ้าเอาไปเก็บไว้หม้องเก่าโลดจ้า
แต่ภาษาลาวสอนเราก็บ่
บ่ อ้าวให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของ
ก็ขอบคุณแม่ไพหลายๆเด้อจ้า
จ้ะนะจัง
แนวทางของแม่ไพนะคะ
อืมอันอันจังไดจังอันอันมันก็พันจังซี่นะ